เมื่อกี้ครูวอร์มครับพี่อาโร่
เออมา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 สิบ win โพสเฟสนะมามา
โอเค
หนึ่งศูนย์
มันแหลกอะอยู่ถ่ายทอดสดแบบ
เฮ้ยอ้างอีกแล้วจะเล่นสิบ win กับพี่โพสเฟสอะอ้างอีกแล้ว
ถ่ายทอดสดไงเมื่อกี้เมื่อกี้มัน
หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะคนดูเป็นพยานด้วยอะดิ
เออก็ได้ไงก็หนึ่งศูนย์ไง
ก็หนึ่งศูนย์ไงอืม อยากก้าวอยากอยากอะไรอะ อยากก้าวข้ามเหรออยากก้าวข้ามอาจารย์เหรอฮะทันเดอร์
เอาครับแค่อยากแค่อยากดูฝีมือครับ ว่าว่าว่าลูกศิษย์ว่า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 ลูกศิษย์คนนี้มันจะหัวมันจะฝีมือแค่ไหน
โอ้ยเชี่ยกระโดดตายเฉยไอ้สัส
โห เป็นไงหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าละ
โอ้แม่งเจ็บหนักเกินกระโดดทีเดียวแม่งไม่ตั้งใจกระโดดจะหันกลับ มามา
หรือว่าจะเก่งที่ไหนได้
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ทันเดอร์ก็ปากแซบเหมือนกันนะเนี่ย
ยุงกัดมือว่ะพี่มันต้องปล่อยเมาส์ว่ะ
ไม่ไม่มึงอ้างมึงอ้างนะ
อย่าอย่า
มึงอ้างนะ สองหนึ่ง ห้าคิห้าห้าวินพอละมั้งสิบวินต่อยเหนื่อยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่พูด
<laughs> มามาสิบก็สิบวินมา
เท่าไหร่นะสองสองใช่ปะ
สองหนึ่ง
สามหนึ่งแล้ว
สามหนึ่ง
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเราใจเชียร์ทำไมล่ะเฮ้ยมันมีสมาธิ
เออ <laughs> โดนแน่ทันเดอร์โดนแน่สวัสดีครับมะเหมี่ยว
<laughs>
ไอ้ทันเดอร์โดนแน่เคทูคนหนึ่งเดี๋ยวไอ้ดันเต้อีกคนหนึ่งเดี๋ยวก่อน รอไว้เลยดันเต้
อันดันเต้ไม่มีวันครับอันดันเต้ไม่มีวันหรอก
<laughs> ดันเต้บอกไม่อยากรอของ
เดี๋ยวดันเต้เปิดซีอีต่อยด้วย
<laughs>
เดี๋ยวต่อยซีอีด้วย
ไอ้เคทูโดนไปแล้วคนหนึ่งเดี๋ยวไอ้ทันเดอร์เนี่ยคนที่สอง อยากรอกับอาจารย์เหรอฮะ สี่หนึ่ง
ได้แค่สี่อ่ะเอาตรงๆนะ
อะไรนะ โอ้
ไม่ได้แค่
ทำเป็นพูดว่ะ เหมือนเหมือนไอเคทูอ่ะปากดีไงอืม โดนไปเท่าไหร่นะห้าสอง ดูเองดิ
ไอ้ตอนนี้คนมันก็หน่วงด้วยเพราะคอมผมก็ไม่ได้แรง
ไม่ไม่อ่ะไม่อ่ะไม่อ่ะสี่หนึ่งข้ออ้างอ่ะ
อยู่อยู่
ไอ้พลาดไอ้เหี้ย
ก็ตามนั้นไงครับก็โดนฝึกไง
โอ้ยก็
ก็ตามนั้น
สี่สองไงก็ก็แค่ได้แค่สองไงอืมทำไมหรอ
พี่คือสมชายเหรอ
ก็ได้แค่สองไง
ก็มาเหอะครับ นี่เหรอแค่สองนี่เหรอแค่สองนี่เหรออุ้ย ไงวิ่งออกได้ด้วย
ไอ้สัตว์เตะบ่อยวะ
นี่สืบศพสืบศพ
อ๋อ
ไหนไหนว่าเขาเขาไม่ได้ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สี่สาม สี่สามละว่าดี
เออมาพี่เอาดีๆแล้วเงียบเลยเงียบเลย
ก็
นันเต้นั่งกับใครอ่ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไอเดมอนไอเดมอน
เอาไม่ใช่เหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไอเดมอนไอเดมอน
โอเคโอเค
เหลือนิดเดียวนะเหลือนิดเดียวนะ
ห้าสาม ก็ไม่ตายอ่ะก็ชนะวะล่ะเออเหลือนิดเดียวเหลือมากเหลือน้อยมันก็ชนะไหม
ครับ
ห้าสาม ได้แค่สามแหละน้องชาย จริง
เออก็มาเถอะครับสกอร์สกอร์ยังไม่จบครับ เอาเฮ้ย
หกสามมาดิมาดิใครนิ่งกว่ามาดิ
กัดนิ้ว
โอ้ อ้างไปเรื่อยมดกัดนิ้วยุงกัดโอ้โหกูอย่างชอบเลย หกสาม
มาจริงจังละ
มาดิ เจ็ดสามมาดิ อ่ะตันเต้ต่อเลยเปล่า ฮะ
อ๋อพี่อยากลองครับผมหมอ
ชอบจริงๆเลยพวกห้าวๆเนี่ยไอ้ทันเดอร์เนี่ย
อ่า
ไม่ก็ได้ไม่ไม่อันนี้อันนี้คืออันอันนี้อันนี้คือหลอกพี่ดีใจก่อนไงอันนี้คือของจริงละ
อ๋อเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองวะฮะ
ดีถอดเสื้อถอดเกงด้วยเปิดมะม่วงที่สีด้วยมาดี
ไม่ขิงใครหรอกขิงกันเองไอ้เหี้ย
ทันเดอร์พาร์
เฮ้ยมันได้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นึ
เฮ้ย
<laughs>
กว่าหลุดแล้วนะแม่งโดนหมัดเฉย
เป็นไงอ่ะ เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับคุณอย่าอ้างครับคุณเงียบๆไปครับ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เจ็ดเจ็ดเหรอ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เจสซี่น้องเจสซี่
อะไรอ่ะไอ้อืมเปิดเปิดซีอีปะเนี่ยต่อยต่อยหมัดต่อยหมัดอะไรวะหมัดแม่นาคปะเนี่ยมือแม่นาคปะเนี่ย
ไม่ใช่
เกิน
ครับ
คือแบบยืดยืดแขนยาวเกินอ่ะเมื่อกี้
วันนี้ผม
อุตส่าห์แบบหลบหมัดอ่ะ
เป็นทศกัณฐ์ หมัดพี่ taro โคตรช้าเลยเอาตรงนะ
เหรอ โคตรซะโอ้ช้าเองก็แพ้พี่โดนกี่ยกอะโดนกี่วินอะฮะ ช้าเหรอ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  มาดิมาดิมาดิก็สวนดิช้าก็สวนดิ
โอ้
ช้าก็สวนดิ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
แปดสี่
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
แปดสี่เหลืออีกสองวิน
ขอวิน
ช้าก็สวนดิ
ขอขอ
คือแบบแบบอะไรล่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้ามุดอาจารย์แบบว่าจะแพ้ขาดลอยคือมันก็อันนี้ไงผมไว้หน้าให้พี่ไงว่า
อะไรหรออืม
ว่าสิบต่อเก้าอ่ะ
ไม่อะไม่อะ
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือสกอร์ของผมไงตอนนี้
อะไรนะสกอร์ของเองคืออะไรนะ
ต่อเก้า
สิบต่อเก้าคือเองจะเอาสิบ อ่า
ตอนที่สามกูแล้ว
เก้าสี่เก้าสี่เหลืออีกวินเดียว
เออ โปว่ะ เนี่ยเจอโปว่ะแม่ง
โอ้อ้าอีกแล้ว เฮตตี้ต่อยแข่งต่อยวันไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหลืออีกวินเดียวว่ะ ต้องโพสต์ลงเฟซด้วยนะรอบเนี้ยคือแบบไม่ไม่อ้างแบบสองครั้งนะนะสิบวินที่แบบเล่นสองรอบคือแบบไม่โพสต์อะ
ใช่
มา อะไรวะไม่
ตบไอ้ทันเดอร์มาว่ะ
ครับ
ไม่เยอะกว่าบัตรดึงเหรอวะ
ใช่หมัดหนึ่ง
อยู่ไหนกันครับเดี๋ยวกะหรี่วิ่งไปหา
อยู่ลานกว้างเลยกาลิก
อันนี้คืออันนี้คือเริ่มหวั่นผมแล้วนะเอาตรงๆอ่ะ
อะไรนะหวั่นอะไรหรอไม่ได้ไม่เคยหวั่นอ่ะอืม โอ้ก็เหลืออีกตามอีกตั้งกี่วินนะ เยอะอะสี่วินอะ
ลานกว้าง ทะเลทรายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลานโล่งเลย ตรงที่พาจุดวาร์ปอะไรพวกนั้น
โอเค
อ่าผมว่าน่าอยู่นะ
เอ้ยมันต่อยได้ไงวะ สิบห้า จบนะ
จบ
จบนะ <laughs> จะมาแก้วันไหนก็บอกแล้วกัน
พี่ผมไปกินข้าวแล้ว ไปกินข้าวละไปกินข้าวละหิวข้าว
ไปกินข้าวอะไรมาถ่ายกันเลยทันเดอร์มึงเหลี่ยมอีกแกนะสามรอบแล้วนะ
เออว่า ดีว่าดี
มา
ไปตักกับพี่ดันเต้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา
โอ้ไม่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 เอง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 มามาถ่ายกันมานี่เลยไหนอะ
เอาตัวหลักผมมา
พี่นันเต้ของเข็ม
มาดิ อะไรเองเอาแบบหน้าเองดิ ที่เองใช้อ่ะ
พี่นันเต้มองไหน
เนี่ยไงนี่ไงก็ก็กำลังจะเปลี่ยนไง
โอ้เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
พี่นันเต้ มองอยู่ ไปเลยเขาอะ
เปลี่ยนมาเลย
พี่ฮาโร่ไม่พี่ฮาโร่ไม่เอาหน้าพี่
อยู่ไม่มอง
พี่เอาหน้านี้แหละ ก็ taro เขาเรียกว่า taro taro วัยวัยแบบเด็กเพิ่งโตอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ taro วัยแบบวัยแก่อะไรอย่างเงี้ย
ไว้เท่าชรา
เออ สวัสดีครับพี่ไอซ์สวัสดีครับ คือแบบว่า ก็ยังไม่ถึงขั้นอ่ะนะ ก็ต้องแบบไปต่อยเพิ่มนะทันเดอร์อีกตั้งห้า win นะ ตามพี่อ่ะ
นะครับอันนี้มันคือมันมันแค่การเริ่มต้นครับมันยังไม่ถึงขั้นสุดครับ
ต่อยที่ใครมาเหรอไม่รู้เหมือนกันครับที่ใคร เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่ไอซ์ถ่ายยังถ่ายถ่ายยังถ่ายยัง
เสร็จละเปลี่ยนละมา
โอเค จบ